นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้เห็นยังเห็นยังไกล
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่
เออหน่วยไปเลยหน่วยแนวหน้าเดี๋ยวพี่เป็นตากล้องให้ไป
เปิดเลยเนี่ยเปิดเลย
เปิดเลยนะ
อื้ออื้อ
โอ้ย
เรียบร้อย
พี่ไก่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ผมพยายามหยิบดูว่ามันหยิบได้หรือเปล่าวะเนี่ย
อ๋อหยิบอ่าหยิบไอ้ใบไม้นี่เหรอ
ใช่พี่ใช่
แต่ไก่ชูมือ
เวลาเวลากดคลิกขวาพี่มันหมุนได้ใช่ไหม
อ๋อเอ้ยอ๋อมันหดนิ้วได้ด้วยเดี๋ยวนะ หดนิ้วอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ใช่ใช่ไหมกัน <laughs> อย่างนี้ป่ะไก่ <laughs> อะไรเกมอะไรเนี่ย
ไอเนี่ยผมพอได้แต่ว่าเวลาหยิบของมันหยิบยากมากเลย
ใช่เอ้ยงั้นพี่ว่าเราไปหาของก่อนไหมเออ
เนี่ยพี่ลองเดินตามผมมา
ว่าแต่ เราต้องไปไหนกันเนี่ย
เนี่ยในตรงเนี้ยมันจะมีมะพร้าวกับมะพร้าวอยู่อะ
เอา <laughs> สรุปสรุปมันก็มีกับมะพร้าวกับมะพร้าวด้วยว่ะ เออแล้วมันต้องเอามะพร้าวไปทำอะไรอ่ะ
เราต้อง เราต้องทุบมะพร้าวพี่ทุบให้แตกอะ
ใช้ใช้หินทุบใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่ามัน
เดี๋ยวพี่ไปหาหินมาให้เอ้ยพี่เจอหินแล้วก้อนหนึ่งใช่ไหมเนี่ยนี่หินหรือเปล่าวะเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้ใช่พี่
เออพี่งงอย่างหนึ่งเวลา
พี่ลองหยิบดิ
<laughs> แล้วทำไมต้องทำนิ้วอย่างนี้ เอ้ยพี่หยิบได้แล้ว
แล้วพี่ก็ลองเอามาทุบดู
เดี๋ยวนะทำไมพี่ต้องเป็นคนทุบอ่ะ เฮ้ยพี่อยากเห็นกายทุบอ่ะพี่ไปหยิบมาให้แล้วไงเออ แล้วว่าแต่เราต้องทำยังไงอ่ะ
เอา เดี๋ยวผมต้องหยิบอ่ะ
โอ้โห
มันหยิบยากอะนะ
อ่ากายลองหยิบดู อ่า
เออ หยิบไม่ได้ หยิบไม่ได้เนี่ย อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พี่เห็นกายหยิบแล้วพี่ทรมาน เดี๋ยวนะ
ทุบ
เอ่อพี่ต้องจับให้ป่ะเนี่ยพี่ต้องจับให้ไหม
เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงพี่
เฮ้ยเฮ้ยกายเขี่ยได้อ่ะ ยอดเลย เดี๋ยวพี่ช่วยจับให้มันแน่นๆ
เออมันแตกแล้วแตกแล้ว
เออเดี๋ยวพี่ช่วยจับ ไม่ช่วยก็ได้งอนละ
เดี๋ยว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 
แล้วกูยื่นมือ
อืม มันทุบยากจังวะ
ยื่นมือ กูยื่นมือเออเล่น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 ในนี่ยื่นมือเอ้ยกายไปไหนแล้ว
อืม อืมอืม
เออนี่เดิน <laughs> อ่าแล้วก็อ่าเก็บนิ้ว
แตกแล้ว
เก็บนิ้ว แตกแล้วเหรอเอ้ยสุดยอดกายทำได้ไงเนี่ย
เอ่อแต่เวลากินนี่มันกินยังไงวะเนี่ย
เออมันก็ต้องหยิบหยิบไงมันต้องหยิบขึ้นมาแน่ๆอยู่แล้ว
เอ่อหยิบ
เออเราก็ต้องเอื้อมมือ ว่าแต่ <laughs> เอื้อมมือยังไง เอื้อมไปยังไงเนี่ยกายเอ้ย
พี่พี่กดคลิปยังไงคลิปแล้วก็เลื่อนมา
อ๋อกดละกดละกดละอ่า อ่ะเฮ้ยได้แล้วว่ะ
แล้วมันกินยังไงอะ
อ่าเราก็ต้องหมุนหมุนเข้ามาหาตัวเองใช่ไหมแล้วก็ เออก็อ๋อนี่ไงมันก็ต้องมันก็ต้องเอาเข้าใกล้จอให้มากที่สุดแล้วก็กด E เว้ยไอพี่กินแล้ว
ใช่เหรอ
เออฮะ
เดี๋ยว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 
แล้วพี่จะเงยหน้าไม่ได้ พี่จะเงยหน้าไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปล้วงผิดที่พี่ขอโทษ ทำอะไรอ่ะ
นี่มันทุบมันทุบได้
ไหนไหนไหน แล้วจับอย่างนั้นมันทุบได้จริงเหรอวะใคร
จริงพี่
เออยืนมือมาหน่อย เฮ้ยทุบได้จริงว่ะ โชว์หน่อยเราโชว์หน่อย
กินกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มึนๆอยู่
อย่าบอกนะว่า
มันจับไม่ได้ มันจับไม่ได้
พี่เห็นไกลทำท่าแล้วพี่แบบทรมานว่ะ
เฮ้ยพี่ผมรู้แล้วจุดไฟยังไง
จุดยังไงใช้ไฟแช็กเหรอ
เราต้องเอาไม้มากองรวมๆกันอะแล้วก็เอาหินกระเทาะกัน
อ่าใช่เลยนั่นแหละที่พี่บอก หยิบอีกข้างหนึ่งสิ อีกข้างหนึ่งอ่า พี่ต้องหยิบมะพร้าวไปสองลูก
พี่ พี่นั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
พี่หยิบมะพร้าวอยู่กายพี่หาเสบียง พี่มาแล้วพี่มาแล้วช่วยช่วยพี่ตอกหน่อยพี่หิวน้ำมากเลยเลือดลดแล้วด้วย
โอเคโอเค เดี๋ยวหยิบหินก่อนนะ
พี่ฮัง เรียกว่าพี่ฮังกรีสุดๆว่าแต่ไอแมงป่องนี่น่าต้องใช้ไฟอะเนาะ เอาเป็นว่าเอาแค่เอาแค่มะม่วงเอ้ยมะพร้าวนี่ก่อน
ใช่พี่
แปะลงไป
อืม
เออใช้มือซ้ายด้วย
อืม
มาเรามาช่วยกันตอก โอ้ยเข็น ยากเย็นจังวะ อะ มันยากมันเย็นจังวะยากเย็นจังวะฮะ
มา
ยากเย็น
อ๋อกระเด็น
โอ้ยมันมันไม่โดนนะ เออ เออ
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพี่ด้วยอันนี้มันไม่ได้อ่ะ
พี่พี่มากินอันนี้ก่อนก็ได้
อ๋อไม่ไหวแล้วไหนไหน โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก เดี๋ยวนะ หยิบโอ้โหกว่าจะฟ้อนเล็บเสร็จ โอ้ยไม้เอ้ยไก่พี่เจอเสือว่ะ
เสือ
เออเสือ กินเสือดิวะกายกินเสือดิ
อย่าไปยุ่งกับมันเลยพี่ จะกินยังไงอะ
ไปถือมะพร้าวคนละลูกกับพี่มาเอามาโขกหัวมันแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามันลากกับแคมป์
ข้าวมัน พี่พูดแล้วถือมะพร้าวผมหยิบกะลายังหยิบไม่ได้ตอนเนี้ย
เอ้ยนี่ไงกายกายมีไม้อยู่ใช่ไหมเอาไม้มาไม้มาต้องไปบวกเสือแล้วจริงๆจังหวะนี้ เราต้องก้อนหินตีเสือดิวะ
เฮ้ยก้อนหินจะไปแรงไงพี่
เออ พี่ก็ต้องก้อนหินสองก้อนไง <laughs> มา พร้อมลุย ไหนมานี่พร้อมยังกาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กายกว่ากายจะหยิบได้เสือมันหนีไปแล้ว
ผมหยิบไม้ ผมหยิบยาก
เออพี่เห็นกายหยิบพี่ทรมาน
รอด้วย ลงยังไงวะเนี่ยมันลงไม่ได้
ตอนแบกแบกมา ตัวแบกมาแบกมายังไงเนี่ยกายมันห้าโมงแล้ว
เอาหินก็หินเอา
เอ้ยหินเถอะ พี่เห็นเสืออยู่แถวนี้เว้ยเออวิ่งมาวิ่งมาทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้เห็นยังเห็นยังไกล
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่
เอ อหน่วยไปเลยหน่วยแนวหน้าเดี๋ยวพี่เป็นตากล้องให้ไป
เปิดเลยเนี่ยเปิดเลย
เปิดเลยนะ
อื้ออื้อ
โอ้ย
เรียบร้อย เปิดเลยเนี่ยเปิดเลย
เดี๋ยว
ตาย
กายกายพี่ได้กายชนะเสือ
ทีเดียวตาย
เฮ้ยสุดยอดว่ะกายโอ้เดี๋ยวพี่ลากเสือกลับไปให้ขอบคุณมาก
ต้องเสียตายด้วยเหรอพี่
ตาย
เอ้า
เออสุดยอดเลยเดี๋ยวนะโอ้ยมันลากยากขนาดนี้วะแต่มันลากได้นะ
ไอ้มันลากศพได้พี่ผมจำได้
เออเออลากได้ลากเสือลากศพเสือใช่ไหม
ศพผมเนี่ย
<laughs> กายบอกไม่ห่วงเลยไม่ห่วงไม่ห่วงผมเลยกายพี่มาแล้ววันนั้นจับตรงไหนอะจับหน้า <laughs> มันลากคอไป พี่เหมือนพี่จะเจอไม้อันหนึ่งแล้วว่ะ สวยเลย พี่ว่ากระดูกไม่สำคัญเท่าไม้หรอกเนาะใช่ปะ ใช่ดิ
ใช่ ผมเอาไม้ก่อนเลย
เออ ไม้ก่อนเลยพี่หยิบมาไม่ใช่ไม้ดิวะ
ไม้
งู งูตัวเองเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวอันนี้งูแล้วอันนู้นนะ อย่าบอกนะว่าอันนี้ก็
พี่เจออะไรเยอะแยะ
อ๋ออันนี้ไม้อันนี้ไม้อันนี้ไม้ พี่นึกว่าพี่เจอไม้อะเดเดินเข้ามาเป็นงูอ่ะเออ พี่ก็ขนลุกเลย เออพี่หยิบไม้ได้มาหนึ่งอัน พี่ก็กำลังจะกลับไปเอาไม้ทุบหัวงู <laughs> ดีปะวะ กายว่าพี่ควรจะลองปะหรือว่าเราควรจะ
ลองดูพี่ เราต้องลอง
ลองเหรอ กายพูดไม่เห็นใจพี่ได้ได้ ได้เลยเมื่อกายพูดกับพี่อย่างนี้พี่ก็ได้มันชูคอชูคอใส่พี่ ได้ดิวะมาแด่เออเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออยื่นมือเข้าไป เอาวะล่ะเออ snake attack ว่ะเฮ้ย เออกูโดน snake attack นี่เองกูนึกว่าท่าน ผมพี่ก็นึกว่าแบบพี่ไปตีงูนี่ได้งูมันตีพี่
พี่ตายเหรอ เอาตายแล้วเหรอ
กาย พี่เหม่อมองฟ้า